สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนจะ7 โมง วันนี้ขึ้นมาหาหน่อไม้นะคะ นี่ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้กำลังจะลง ใบเอาเรียบร้อยค่ะ จะเอาไปอัดถุง ส่งไปกทม. มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำ ถังน้ำของเรา ทั้งหมด 6 ถัง แอบแอบอยู่ข้างใน นี่ค่ะ เป็นน้ำที่เอาลงไปใช้รดต้นไม้ค่ะ รดต้นทุเรียน รด นี่ แต่สิงห์จะทำก๊อกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ย บัง มือบัง นี่ เป็นน้ำต่อมาจากบนภูเขานู่นนะคะ บนหลังของผาแอก แต่คนละส่วนกับน้ำบ่อหมู่บ้านนะคะ น้ำบ่อหมู่บ้านจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ของเราเนี่ยอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ เอาขึ้นไปได้ยังไงเชื่อไหมคะ ตอนขนขึ้นมานี่ รอบหลังนี่จ้าง แม่แหลมไม่มีแรงแบกขึ้นมากับตาสิงห์ สองอันแรก สองอันแรกนี่คือ เอาขึ้นมาเองแล้วน้ำล้นหมดแล้วนะคะ หกถังนี่คือที่เสียงน้ำนี่คือน้ำล้นออกจากถัง คือช่วงนี้มันหน้าฝน หน้าฝนน้ำก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แทบจะไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้นะคะ เอาไว้ แสงจะเยอะ สูง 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 เอาขึ้นยังไง ไม่บอก แต่ว่าเอาขึ้นสองคนกับตาสิงห์ ไม่ได้หนักนะคะ ถังนี่ ถัง 2,000 ลิตร 2,000 ลิตรทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะพาเดินลงไป เดินลงไป อันนี้มาหาหน่อไม้ ไอ้เจ้ายิ่นมาด้วยนะคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ปกติไอ้เจ้ายิ่นนี่ ไม่ไปซิเลยนะคะ เจ้ายิ่นนี่ขี้คร้าน เดี๋ยวนี้ฮู้จักมาไห้ หรือเจ้าปึดกับเจ้ายิน ถ้าเป็นติงลีนี่ โอ้ย ไม่ต้องเว้าถึงค่ะ ความขยันของติงลีนะ หน่อไม้ หน่อไม้ก็จะเป็นหนอนด้วงนะคะ หนอด้วงเจาะหลาย ยังถือว่าไม่ออกเยอะเท่าไหร่ มันจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่กำลังพ้นดิน ชุดนั้นจะเยอะ ก็รอโตเร็วนะคะ หน่อไม้นะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สูง อันนี้คือพอแล้ว ได้ประมาณ 3 ถุง ลงไปนี่ก็จะแพ็คเลย วันนี้จะไปส่งเลยนะคะ นึ่งเสร็จก็จะไปส่งเลย สดๆ แต่ว่าไม่สดตรงที่ <laughs> นึ่งนั่นแหละค่ะ คืออยากจะส่งไปสดๆเหมือนกัน แต่ว่ากลัวมันจะแข็ง เขาบอกว่าเขาเคยส่งแล้วนะคะ คนอื่นนะไปศึกษาละ มันแข็งเราต้องนึ่งก่อน ปลอกเรียบร้อยแล้วก็นึ่ง อันนี้เป็นทางเดินลงมา ไกลอยู่นะคะ จะเป็นหัวสวนของเรา ชแวบชแวบ กรีดยางเสร็จประมาณ กรีดยางเสร็จประมาณตีเท่าไหร่ ตี 5:30 ก็ขึ้นมาหาหน่อไม้ ตอนแม่แหลมเสร็จนะ ตาสิงห์ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวกลับแล้วล่ะค่ะ วันนี้ปลอดโปร่ง วันนี้ปลอดโปร่ง ไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องเฝ้ายาง ยังยิ้มได้ ทางตรงนี้จะชันนะคะ เดี๋ยวให้ดู ว้าบ ป่าหน่อไม้ทั้งหมดค่ะแถวนี้ ไกลพอสมควร จากสวนเรา เราจะต่อท่อลงมานะคะ น้ำนะ เป็น PVC ครั้งแรกๆที่ต่อ เราจะใช้ PE สีดำนะคะ เป็นม้วนๆนะ พอต่อมาเราก็ค่อยๆเปลี่ยน มีทุนน้อยก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนจาก PE เพราะว่า PE นี่พอนานๆ มันจะมีปัญหาคือมันอุดตัน มันตันแล้วก็ตรงไหนที่เราถมดินนะคะ เราฝังท่อนะ ถ้ามีรากไม้มีอะไรมันจะบีบ บีบแล้วมันจะตัน แล้วก็แตก พอเปลี่ยนเป็น PVC ปัญหาก็จะไม่ค่อยมี นอกจากถ้าเป็นตัวตุ่นนี่ ตัวตุ่นนี่กัดนะคะ กัดท่อกัดอะไรอะ ท่อขนาด 2 นิ้วนี่ ตัวตุ่นนี่กัดนะคะ ยิ่ง PE นี่ โอ้ PE นี่ตุ่นจะชอบมาก คือกินไปด้วยก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้นี่มันเหลือน้อยแล้วนะคะ ตุ่นนะ คนกินเยอะ ไม่ใช่ตัวตุ่นที่เขาหมายถึงตำรวจนะคะ อันนี้คือตัวตุ่นจริงๆ กัดรากไม้แข็งๆนี่เรียบร้อยนะคะ ฟันตุ่นเป็นฟันที่แข็งแรงมาก กัดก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 ดแบบ เหล็กไม่แหลมยังว่ายังจะแทะได้อยู่นะ ตุ่นนะ แทะเหล็กนะ มาแล้วมาถึงสวนเขาละ อันนี้เป็นสวนกล้วย โผล่มาถึงตรงนี้แล้ว มันจะมืดๆครึมๆอยู่นะคะ ไปแล้วก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังนะ ครึมๆนี่เพราะว่ากลัวอะไรกลัวงู กลัวงูกลัวงู โบราณนะแม่บอกว่าเวลา ไปป่าไปอะไรน่ะ ให้พกมะนาวไปด้วย พกมะนาวไปด้วยแล้วจะไม่เจองู ไม่รู้เป็นอะไรนะคะเราก็เชื่อดิ เวลาจะไปป่าไปอะไรทีไรเราก็จะพกมะนาวไปด้วย อันนี้ต้นหมากเม่า ต้นหมากเม่าเขาปลูก เป็นของญาติเรานะคะไม่ใช่ของเรา โอ้ไม่สุก กำลังจะสุกละเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน1 เม็ด เปรี้ยวมาก นี่ค่ะ แป๊บ เม็ดหมากเม่า ต้นเล็กๆค่ะ ถ้าเป็น เราซื้อเนี่ยต้นเตี้ยๆนี่ก็จะเป็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะมะขามก็เหมือนกัน วิวทิวทัศน์ อันนั้นคือภูเหล็กไฟนะคะ ภูเหล็กไฟนี่มองด้านนี้นี่มุมนี้นี่จะเหมือนหมวกนะ จะต่อกันกับภูป่าพาง มุมนี้จะเห็นชัดสุด นี่ค่ะ ไปลงแล้วค่ะ อีกหนึ่งวิถีชีวิตนะคะของเรา พระอาจารย์ก็อยากจะ เพก็คือขอแรงนั่นนะคะขอแรงอัดหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้มันยังไม่เยอะ ต้องรอให้หลังห่อข้าวก่อน ประมาณช่วงอีกประมาณ15 วันนะคะก็ห่อข้าวแล้วไม่ถึง15หรอก12-13 วัน เพราะว่าอันนี้ก็2 ค่ำละ หลังห่อข้าวค่อยเพ หน่อไม้มันยังไม่สูง ถ้าหน่อไม้ไม่สูงแล้วเราอัดนะคะเราแพ็คเราอะไรนี่ มันจะเน่าถ้าเอาไว้นานๆ ถ้าประมาณ1 เดือนนี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ1 เดือนกิน ไม่เป็นไรไม่เน่า แต่ถ้าเอาไว้แบบ2-3 เดือนขึ้นไปหน่อไม้เตี้ยๆเนี่ยมันจะเน่า ถ้าสูงๆก็ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ได้เป็นปี นี่นะคะถึงสวนยางละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะมันจะยาวเกินไป สวัสดีค่ะ